สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ล่าสุดเพจดังได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook โดยมีข้อความว่า สิ่งที่ประทับใจหลังจากดูโหนกระแสวันนี้ 1. พ่อบอกอ่านไม่ออกว่าเขาเม้นว่าอะไร แม่จะเป็นคนมาเล่าให้ฟังเพิ่งรู้คนจบม.6 อ่านไม่ออก 2. แม่มีกิจวัตรประจำวันตื่นตี 4กินกาแฟ แล้วไปสวนยางอ้าววันน้องหายไปกี่โมงนะ 3. น้าบอกไม่ชอบยุ่งกับใคร วันๆอยู่ในไร่ในนา 4. แม่บอกสื่ออยู่ทำให้ชาวบ้านวุ่นวายตอนนี้สื่อออกไป หมู่บ้านเงียบและเข้าสู่สภาวะปกติ 5. ครอบครัวโดนยูทูบเบอร์กับเพจในหมู่บ้านปั่นทุกวัน ทั้งๆไม่เคยไปสัมภาษณ์แม่ไม่เคยมาถามแม่ไม่เคยรู้จักกัน แต่เพจออกข่าวมาทุกวันเลย 6. ถ้านายบอกตำรวจเก่งเร็วๆนี้อาจจะมีข่าวดียังไงสตช.ไม่นิ่งเฉยแน่นอน พ่อแม่สบายใจได้ เชื่อว่าจะมีข่าวดี วงเล็บแม่น่าเสีย แต่แม่พูดว่า เราก็เชื่อเราต้องมีความหวังพ่อบอกเชื่อทุกวัน 7. เฟซอวตารทนายบอกถ้าเอาจริงก็จับได้ พี่นอบอกขนาดด่าตำรวจ ยังตามจับไม่ได้เลยถ้านายบอกก็ด่ากันเยอะ ถ้าด่ากันน้อย ก็อาจจะตามได้ แต่บางทีอาจจะกำลังรวบรวมข้อมูลเพื่อรวบทีเดียว 8. พี่นอถามแล้วถ้าไม่มีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ล่ะ ทนายบอกศาล ก็อาจสั่งไม่ฟ้อง วงเล็บแม่ยิ้มกว้างเลย โล่งล่ะ 9. ทนายพูดต่อแต่เห็นว่าตำรวจเก็บสัญญาณมือถือไว้หมดแล้วเหมือนคดีหนึ่ง ความจริงก็คือความจริงเช่นถ้าคุณพ่อคุณแม่ให้การไว้แบบนี้พอไปเช็คปรากฏว่าไม่ตรงจับพิรุธได้แบบนี้แสดงว่าคุณพ่อคุณแม่ปกปิดทนายก็พูดซะอย่างกะไม่ได้มาช่วยคุณแม่เลยอ่ะ แม่ใจสั่นหมดแล้ว อย่าลืมชมแบบเต็มๆกันนะทุกคนอ๋อมีช็อตที่พี่นอหนูอ่านโพสต์คนด่าน้องเคียว ที่แม่ไปแจ้งความไว้แล้วเสียงเหมือนจริงมาก รีบไปดูเร็ว #มิตรสหายท่านหนึ่ง ภายหลังโพสต์นี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีชาวโซเชียลให้ความสนใจ และก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย เพจดังก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเป็นคนแรกบอกว่า มีคุมแม่บุ๊กโกะคุมแม่นุ้ยเป็นไอดอลค่ะโซเชียลคนแรกก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นบอกว่าซ้อมไปโรงพักเก๋ๆจ้า อีหนูเป็นห่วงนะเดี๋ยวนี้แม่เดินสายฟ้องและนะฮ่าฮ่า โอ้ยกระเทยภูทรดอกทอง สงสารแม่จัง แม่ดูเศร้าเนาะ ชุดทีมซับแฝดสามน่าเอ็นดูจังเลย คุณแอดคะแค่เม้นของคนธรรมดาธรรมดาแบบกูในกลุ่มวันนี้หนึ่งเม้นแค่นั้นทำให้มีแอดมินใจบางคนต้องบล็อกกูออกจากกลุ่มเลยเหรอวะเนี่ย โดนบล็อกแบบไม่ทันตั้งตัวอย่างนี้แหละช่างทำลายสถิติการวิ่งเล่นบนโซเชียล8 ปีของกูได้ลงคอ ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้ยเนาะท่าทางเหมือนตุ๊ดเลยอย่า อีนาแตด ไม่ต้องสงสัยหรอกครับตัวแม่เลยครับ ยิ่งกว่าอีแม่อีกฮ่าฮ่า กล้องตัวเองหน้าตาไฉไร กล้องคนอื่นทำไมหน้าตา จังไรจริงๆฮ่าฮ่า เพจดังก็ตอบกลับว่า รับบทอ่านหนังสือไม่ออกบักไม่แต่รู้นะ ว่าสินค้าล็อตนี้กี่บาท คนถัดไปบอกว่าคณิตคิดเร็วเนาะ สำกี่ตัวเป๊ะตลอดไม่เคยพลาด อย่านะมึงแม่บอกว่าแม่เสียกระดาษไปหลายรีมแล้วนะที่จะเอาหลักฐานมาฟ้องเนี่ย ข้อมูลในมือสั่นแล้วนะ เดี๋ยวมึงโดนแม่ฟาดนะจ๊ะ มันจะมาออกมันต้องตกลงกับรายการมาแล้วว่าถามได้แค่ไหน อันไหนห้ามถามตามสิทธิของแขกรับเชิญเพราะอีแม่เขาคนเรื่องมากอยู่แล้วดูพี่หนุ่มถามได้ไม่สุดเลย อ่านหนังสือไม่ออกแล้วดูแอปใน iPhone รู้เรื่องเหรอวะ อะไรเป็นอะไร ลงทุนซื้อ iPhone เพื่อโทรออกกับรับสายเท่านั้นเหรอแนะนำ Samsung Hero เลยค่ะ สัญญาณดีแข็งแรงทนทานหล่นหายยังมีคนเก็บมาคืนที่สำคัญใช้เป็นอาวุธได้แบบไม่เสียดายของ ขว้างได้มันตั้งแต่หัว ยันหัวหมาเลย ฮ่าฮ่าฮ่าแอดเก่งมากดูและวิเคราะห์ได้ดีเข้าใจ กว่าตอนสังเกตนั่งดูอีกค่ะ หรือจะล่อเสือออกจากถ้ำอีกรอบนะเนี่ยจอมขวัญก็เป๊ะไปแล้วรอบหนึ่งการออกรายการทีวีมันไม่ง่ายเหมือนให้สัมภาษณ์อยู่บ้านนะจ๊ะ ก็เหมือนขึ้นศาลล่ะ มันไม่ง่ายเหมือนกับที่อีแม่ให้ปากคำกับตำรวจนะคะ ที่บอกว่าอีแม่ให้ปากคำกับตำรวจไปหมดแล้วขึ้นศาลพิรุธไม่ได้นะจ๊ะแม่ สาบานด้วยนะคะแม่จ๋าห้ามมีบทห้ามจดคลิปเข้านะคะฮ่าฮ่าใช่เลยค่ะพูดถูกใจมากเลยจ้า ลืมติดตามเพิ่งรู้ว่ามาออกรายการโหนกระแส เลยอยากรู้ว่าเขามาออกเองหรือพี่หนุ่มไปเชิญมาคะ แล้วน้ามาทำไมเหรอคะเผื่อมีใครใจดีจะเล่ารายละเอียดย่อๆไม่อยากดูเพราะเกลียดขี้หน้านะ ไม่ถูกชะตา ทั้งหน้าตาคำพูดคำจาไม่น่าฟังเลยค่ะ มาออกเรื่องฟ้องเกรียนคีย์บอร์ดค่ะใครด่าเขาเตรียมโดนฟ้อง ไม่ได้มาเรื่องคดีลูกค่ะ ขอบคุณมากค่ะถึงว่าน้ามาเสนอหน้าทำอะไรฮ่าฮ่า มาโปรโมตตัวเองค่ะท้ายรายการได้พูดนิดหนึ่งค่ะ ไม่ถึง10 คำมั้งได้ค่ารถสักครึ่งหนึ่ง ประเด็นก็คือโทรศัพท์เครื่องแรกของแม่อยู่ไหนหลังจากเกิดเหตุการณ์ได้ไม่นาน แม่ก็รีบเปลี่ยนเครื่องใหม่ สงสัยนะสงสัย ดูออกนะหน้าเสียเงิบเหวอไปหลายช็อต ยังคงมั่นใจในการกระทำของตัวเองกันเหมือนเดิมคำหลวงเอ้ย ทนายจะพาไปหา DSI เมื่อไหร่คะ อีแอดน้องเขียวคือน้องขี้ร้ายนั่นแมนบอ ฮ่าฮ่าฮ่าเคียวโกะ นั่งวนดูสองรอบอย่าลืมว่าทนายสงกรานต์เป็นทนายที่ซื่อตรงนะคะระวังความจริงบ้างเด้อจบม.6 อ่านไม่ออกสงสัยแม่เอาไก่แลกออกใช้โทรศัพท์ iPhone ซะด้วย รู้สึกว่าไทม์ไลน์แม่ก็เปลี่ยนไป เมื่อวานแม่ทำอะไร วันที่น้องหาย แม่หยดน้ำกรดอยู่กับตายายย้อนกลับไปตอนแรกแม่วัดพิกัดสวนยางอยู่กับลุง แม่ลืมบทหรือเปล่าคะ ใช่ค่ะฟังคลิปแรกวัดพิกัดกับลุงป้าแล้วแยกไป วัดคนเดียวมันจะ7 เดือนแล้วลืมเขียนใหม่ค่ะ ตำรวจจะเชิญเข้าเครื่องจับเท็จครบทีมชอบพี่นอถามว่ารู้ยังเพื่อให้ประชาชนสิ้นข้อสงสัยเพราะตำรวจสิ้นสงสัยแล้ว สิ่งที่คิดไว้คิดว่าฉลาดที่ไหนได้โชว์โง่เฉยเลย แม่บอกช่วงนั้นแม่ยังไม่อยากหาเหาใส่หัว พอพี่นอถามว่า แม่กับพ่ออและน้าต่อ รู้หรือยังครับว่าทั้งสามคนอาจต้องเข้าเครื่องจับเท็จผามภาพ อ่านแฟนตัวยงไม่ขึ้น ขันติตอนที่บอกว่าแม่ต้องไปหากระดาษมาเยอะๆต้องจดชื่อเยอะมากกว่า 5,000 กว่าคนค่ะ นาทีนั้นมีอึ้งเล็กน้อยก่อนจะตอบว่ารู้มานานแล้ว ดูเหมือนกันใช่ไหมคะ แม่หมดกระดาษไปหลายลีมหมึกก็คงหมดไปหลายแท่ง สงสารเครื่องปริ้นจัง สงสัยนะสงสัยพี่หนุ่มทำไมไม่ถามเรื่องข้าวข้าวนั้นท่านได้แต่ใดมา อย่างอื่นไม่รู้แต่ที่แน่ๆอีสาพูดจาตอบฉะฉานเหมือนเดิมแม่อย่างนั้นแม่อย่างนี้อีดอกแทนตัวเองจังแม่แม่ หยวนหยวนหน่อยนะเราจะสวดมนต์ภาวนาให้ได้เข้าเครื่องจับเท็จไวๆให้ได้จับคนร้ายและพวกที่สมรู้ร่วมคิดได้ไวๆเป็นกำลังใจให้พ่อแม่ผู้สูญเสียเต็มร้อยเลยนะ ลุ้นๆช่วยกันให้กำลังใจตำรวจจ้า ถ่ายทอดสดด้วยก็ดีจะได้หมดข้อสงสัยกับทุกฝ่ายค่ะสู้ๆจ้า